ครับสวัสดีครับผมสองบ่าวอีสานพี่น้อง กำลังเตรียมตัวออกเดินทางพี่น้องไปที่อุบลราชธานี เพื่อถ่าย เอ็ม วี ของ พ่อกานต์ชัยนะครับผม ถ่าย เอ็ม วี เพลงของพ่อกานต์ชัย นั่นก็คือเพลงภาชนะใดจะ กินได้กินหยังกินน้อเนาะ เอฟ ซี เอาขนมมาให้เพิ่นเนาะ จักกิโลพ่อใหญ่ มันมันเลยหม้องงานมื้อนี้ไปแม่นบ่ ประมาณหกสิบกว่าโลเจ็ดสิบโล แต่ว่ามันจากนี้ไปงานมัน มันใกล้กว่าแบบนั้น มันใกล้กว่าหม้องไปถ่าย เอ็ม วี เดินทางแล้ว บ๊ายบาย มันมานมันมาน ออกเดินทางแล้วพี่น้องเอ๋ย เอาขึ้นรถเด้อเจ้าไปก่อนเด้อน่ะ ไปแล้วพี่น้อง เดินทางนะครับผมเนาะ ที่แรกมื้อนี้ว่าจะไปนำล่ะพี่น้องแต่ว่า อ่า เปลี่ยนแผนโดยฉับพลันเนาะครับผมเนาะ ที่แรกว่าจะ อ่ารถพี่ชิตาไป แต่ว่าเปลี่ยนแผนโดยฉับพลันพี่น้อง พี่ชิตาเดินทางร่วมกันกับเสี่ยนนท์เนาะครับผมเนาะก็เลยบ่ได้ไปพี่น้อง <laughs> ตามนั้นนะครับผมเดินทางไปแล้ว หลาน้อยก็ฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง
ห้ามตีห้ามด่า เชื่อไหมเนี่ย
เงียบเหงาแล้วพี่น้องอีหลาน้อยไปก็เงียบเหงาแล้วทีมงานรถตู้ไปก็เงียบเหงาอีกแล้วครับ ขอโทษเบาแม่หน่อยโทรมาแม่หน่อยเริ่มยังพูดพี่น้องโทรบอกบ่าวโทนออกไปให้เนาะแบบซอยนั่นพี่น้องอึบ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 คุ้มกันกินแต่ข้าวพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ <laughs> วันนี้ผิดแผนเลย ที่แรกว่าจะไปนำพี่ชิตะ ขับรถบ่พากันขับรถบ่ไหวว่าซั่นสามคน เสี่ยนนท์ก็ง่อมแล้ว ไปนำกันสามคนพอได้ขับรถว่าซั่นทางนั้น
ผู้ใดเป็นคนขับ
ก็เพิ่นสิเปลี่ยนกันขับ ผู้หนึ่งไหวผู้หนึ่งบ่ไหวจั่งซี้นะ ก็เปลี่ยนกันขับ ก็ดีคือกันเนาะครับผมเนาะเดินทางไกลก็มีคนขับช่วย ก็เสี่ยนนท์ก็ คือว่าล่ะพี่น้องอดหลับอดนอน นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นหลายมื้อหลายวันเนาะพี่น้องเนาะ มันสะสมเข้าไปสะสมเข้าไปพี่น้องร่างกายคนก็เหนื่อยล้าเป็นธรรมดาเนาะครับผมเนาะ ก็จะมี อ่า ผู้ขับช่วยนี่ก็โอเคดีเลยพี่น้อง ไม่เป็นไรเนาะครับผมเนาะสำหรับบ่าวอีสาน อ่า รองานใกล้ใกล้ก็ได้เนาะครับผมเนาะจั่งไป แต่ว่ามื้อนี้เสียดายหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องว่าจะไป อ่า เบิ่งการถ่ายทำ เอ็ม วี ของทางช่อง อ่า เพลงของพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะ เสียดายแค่หน่อยเดียว <laughs> เงียบกริบพี่น้องบัดทีนี้ เงียบดีปานหยัง <laughs> ทีมงานรถตู้เดินทางเงียบดีปานหยังบัดทีนี้พี่น้อง โอ้ย นะครับผมเนาะ เงียบเหงา เดี๋ยวบ่าวอีสานก็น่าจะเข้าห้องเนาะครับผมมื้อนี้ น่าจะเข้าห้อง เมื่อคืนก็กลับมาตีสาม ตีสามกว่าๆเนาะครับผมเนาะ ก็กว่าจะได้นอนก็ตีสี่เกือบตีห้าพู้นล่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงนะครับผมเนาะมื้อเช้านี้
ไอ้มา
ทะลุมิติ
นี่สิไว้แท้
คนไวเนาะ
ไม่ใช่
ก็เลย
ไปบ่ฮอดเดี๋ยวนี้
มาลองกองแกงไงก็
คน คนเร็ว คนเร็ว
บ่อันนี้ไปบ่ฮอด ลืมอิหยังบ่ลืมโทรศัพท์
ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับผม
กดไลค์กดแชร์
<laughs>